สวัสดีค่ะ พบกับมุมมองตลาดการเงินทั่วโลก กับรายการ TMB One Click One Minute ทันโลก ประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจขนาดย่อมของสหรัฐ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในเดือนกรกฎาคม แต่ยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ผ่านมา ซึ่งไม่ใช่ปัจจัยดีต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐ ทั้งนี้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง เพราะมีแรงกดดันจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังไม่สดใส ในวันนี้ปัจจัยที่จับตามองได้แก่ การประชุมธนาคารกลางนิวซีแลนด์คืนนี้ ข้อมูลตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในสัปดาห์นี้ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด สำหรับค่าเงินบาทในวันนี้ เราคาดว่าดอลลาร์สหรัฐจะซื้อขายอยู่ในช่วง สามสิบสี่จุดเจ็ดสาม ถึง สามสิบสี่จุดแปดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ โดยแข็งค่าขึ้นเนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีเงินทุนไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่วนค่าเงินเยนจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ ศูนย์จุดสามสี่ศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดสามสี่ห้าหนึ่ง บาทต่อเยน สำหรับค่าเงินยูโรจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ สามสิบแปดจุดสี่แปด ถึง สามสิบเก้าจุดศูนย์สาม บาทต่อยูโร แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการ TMB One Click One Minute ทันโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ